พวกเราในวัยห้าสิบกว่าหกสิบกว่าเจ็ดสิบกว่าแปดสิบกว่า เป็นวัยที่จะต้องปล่อยมือแล้ว เรียกร้อง มันอาจจะเป็นแค่ข้อเรียกร้อง ความคาดหวังผมก็คงจะไม่คาดหวังร้อยเปอร์เซ็นต์แต่อยากจะกระตุก อยากจะกระตุ้น ต่อมจิตสำนึก นะครับที่พวกเราทุกคนคงต้องยอมรับแล้วว่า พวกเราในวัยห้าสิบกว่าหกสิบกว่าเจ็ดสิบกว่าแปดสิบกว่า เป็นวัยที่จะต้องปล่อยมือแล้ว แล้วก็ ทำแสดงบทบาทในหน้าที่ที่จะส่งเสริมและก็หนุนเสริมหรือก็มีส่วนที่ช่วยเหลือ นะครับเสนอแนะ กระบวนการการเกิดใหม่ของกระบวนการคนหนุ่มสาวในยุคสมัยนี้ แน่นอนด้วยวัย ด้วยความเป็นเยาวชนคนหนุ่มสาว หนุ่มสาวหนุ่มสาว เราคงต้องยึด ว่าเจตนารมณ์ของเขาบริสุทธิ์และปรารถนาดีต่อสังคม แต่ด้วย กล วิธีนโยบายบางนโยบายก็อาจจะมีความ เรียกว่าสวิงซ้ายสวิงขวาได้ แต่สิ่งเหล่านี้ไม่ใช่เหตุ ที่คุณจะไปทำลายกระบวนการเหล่านี้ลงไป มีแต่เราจะต้องประสานมือเป็นพลังที่ส่งเสริมและสนับสนุน ให้กระบวนการเหล่านี้ได้เรียนรู้และก็ได้เติบโต นะครับแล้วก็ให้มันเป็นการที่จะเดินหน้าไป บนเส้นทางของโลกยุคสมัยใหม่
ขอบคุณทุกการรับชมนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะฮะเพจ Facebook คมชัดลึก รวมถึงทุกๆแพลตฟอร์มของทางคมชัดลึก ไม่ว่าจะเป็น YouTube TikTok Twitter และก็อย่าลืมกด Subscribe ให้ด้วยนะฮะ เป็นกำลังใจกันครับ